ฉันนั่งยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สุขยิ่งกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงหรือความฝัน เกิดขึ้นเมื่อตอนลืมตา นี่ นั่งยิ้มลำพังหัวเราะลำพังนะ เอ้ยไปแอบไปเติมมาหรือเปล่า แอบไปเติมมาไม่ชวนหรือเปล่านั่งยิ้มลำพังหัวเราะลำพังนะ หาชวนด้วยนะคะ <laughs> เออมา เริ่มมาที่ทุนเบามากวันนี้ไม่ถึงพันนะคะทุกคน ทุนมาเจ็ดร้อยนะ ทุนเจ็ดร้อยนะคะ มาลองให้ดูทุนเบาๆตามคำขอนะคะ เห็นพี่ๆขอกันมาหลายคนนะ แอดมาลองจัดให้นะ จะคือบอนะคะ ไปเรื่อยๆยาวๆนะกับเงินเจ็ดร้อยนะคะวันนี้นะ เจ็ดร้อยกว่าบาทนี่แหละ เออ ปรับ bet ห้าดีกว่า bet ห้า auto ไปสามสิบครั้งค่ะ เออ ปล่อยไหลเรื่อยๆ ไม่ต้องแบบไปกดดันนะทุกคน เออ เราอย่าไปเล่นเครียดขนาดนั้น เดี๋ยวเล่นเพื่อความบันเทิงนะ เออ ยังไม่พร้อมจะเล่นก็มาดูแอดเพื่อการตัดสินใจก่อนได้นะคะ เอ้ย มาอยู่บ้านเดียวกันก็ได้เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนนะคะ เพลินๆไปละวันละนิดละหน่อยเด้อ ไม่แนะนำให้เล่นแบบจริงจังนะคะ <laughs> เออ มันสิเดือดร้อนผู้อื่น เดือดร้อนเจ้าของ มันสิอยู่ยากเด้อ เล่นเพราะกรุบกรุบนะฮะ อิหลีอิหลีเนี่ย เออ มา เอาอีกลูก เออ มันต้องอย่างนี้สวยงามนะ เออ มาต่อเอ้ย นั่นไง นั่นไง แตกเรื่อยๆ มันแตกเรื่อยๆอยู่เว้ย แต่มันไม่ได้คูณหนักไงทุกคน เออ ไม่ได้แบบเหมือนตัวเข้าฟรีอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าข้างนอกนี่เดาๆมาก็ได้หลายหมื่นอยู่นะ แบบเข้าพึบพับพับพึบแบบเดาๆอ่ะทุกคน แบบอยู่ดีๆมันก็เข้าอะไรเงี้ย <coughs> นี่ตอนเข้าฟรี bet สี่ร้อยเด้อ ยิ่งฟินโคตรฟิน เออ อีหลี ค่อยนี่แบบฟินเวอร์นะ เอา bet ยี่สิบก่อน ตั้ง bet ยี่สิบ auto ไปสามสิบครั้งค่ะ จะคือไหม จะคือไหม จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า <laughs> สิ่งลอยสิ่งล้านแหม สมัยแอดยังเด็กๆนะคะ เด็กเล็กนะ เออต้องนอนดูดึกๆตอนเช้าไม่อยากตื่นไปโรงเรียนทีเนี้ย เออ เออ แล้วก็โดนด่าทุกวันทุกวันนะฮะ ชีวิตวัยเด็กนี่มันก็สนุกสนานเนาะ เออ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะทุกคน ใครมีวีรกรรมอะไรตอนเด็กๆอยากเล่าเล่าให้ฟังหน่อยเร็ว มาโศกันหน่อยเร็ว แบ่งปันนะคะ แบ่งปัน แบ่งปันประสบการณ์ความฮา <laughs> ความสะเทือนใจหรือว่าอะไรก็ได้นะ เออ มาพูดมาคุยกันนะ โอ้ย ข่อยสิเอาเบ็ดสองบาทอีหลีล่ะ อันเงินสิเหลือส่ำนี้นะ ปล่อยไหลไปนะคะ ทุนแบบเจ็ดร้อยกว่าบาทเด้อ มันลองให้ดูนะคะวันนี้ อึบ อึบ เออ ฟรีก็ไม่เข้าเนี่ย อะไรก็ไม่ได้เลยนะเนี่ย เออ เออ scatter ไม่มา เอาได้ลุ้นนะ อ้าว ได้ลุ้นอีกนะ เออ โอ้โห combo ยาวๆเลยนะทุกคน ได้มายี่สิบบาท เป็นสองบาทนะ <laughs> เลิศไหมแม่ เลิศไหมแม่ มันเป็นช้าๆแล้วแอดก็อึดอัดนะคะ <laughs> จะหมดก็ไม่หมด จะบวกก็ไม่บวก เดี๋ยวแอดก็อึดอัดนะ เออ <laughs> พอกระเทินอะ พอกระเทินมากเลย <coughs> โอ้ย ไออีกแล้ว ถึกก้าน ถึกก้านนะฮะ ไม่มีอะไร <laughs> อืม มาอีกสิบครั้งลูกมา ไหลไปไหลไปนะ เออ เออ ปล่อยให้ไหลไป ให้ลอยลงสู่ทะเล ให้หายไป ไม่ต้องหาย เอามา เอามานี่ เอามานี่ <laughs> ไม่ ไม่ ไม่ต้องไหลแล้ว เอามานี่ <laughs> เอาเงินมาไม่ต้องไหลไปนะ ไหลมาทางนี้นะฮะ ไหลมาไหลมานะ เทมาไหลมาเลยลูก โอ้ย เดบอบอบาทนะฮะ เอาออโต้ไปสิบครั้งลูก เบ็ดสองบาท แม่เอ้ย ฉันอึดอัด <laughs> เออ มา เออ สวยงาม เออ มา ทีละเล็กทีละน้อย ผสมไปนะ จะหมดก็ไม่หมดอย่างว่านะคะทุกคน ทุนจะหมดก็ไม่หมด จะบวกก็ไม่บวกนะตอนนี้ พอกระเทินกระเทินนะตอนนี้นะ เออ ไปอีกสิบครั้งย้ำๆไปนะคะ เผื่อมันฟุกๆได้กลับมาพันสองพันอย่างเงี้ยใครจะไปรู้ เออ อะไรก็เกิดขึ้นได้ของกิเลนนะ scatter เข้าฟรีทีละห้าตัวรวมเป็นสิบตัวในตานั้นยังมีเลยทุกคน เออ มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลยนะ เออ ติดอีก อุ้ย เออ ได้อยู่ มาช้าแต่มานะแม่ โอ้โห มึงเว้นไว้ทำไมนะมาตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ เรือสำเภา เรือสำเภาเข้าแล้วนะฮะ นานๆทีจะได้เห็นเรือสำเภาเข้ากับเขานะ ย้ำๆ bet สิบไปเรื่อยๆนะคะทุกคน โอ้ย bet สิบนะ auto สิบไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเป็นที่พอใจของเรา แล้วเราก็จะหนีจากเธอ <laughs> นิสัยไม่ดีเยอะ <laughs> เออ กดเองเป็นยังไง ไม่ยังไดก็เด้อ เออ มาดู เอาอีกดู อือ อีกทีนึงสิ ตึก ตึก อืม นะ bet ต่ำสุดเลยเหรอ เอา bet สามเอาไปสิบครั้งลูก เพิ่ม bet มาจึกหนึ่งนะคะทุกคน ผลตอบรับจะเป็นยังไงกับการเพิ่ม bet จึกหนึ่งครั้งนี้นะ เออ ทรงคือ ทรงคือ อ่า ได้อยู่ ทุนเราอย่างว่านะคะ จะหมดก็ไม่หมดนะ จะบวกก็ไม่บวกนะตอนนี้ <laughs> ไปเรื่อยๆลูกไปเรื่อยๆมา เออ ปึ๊บ เอ้ย ได้อยู่เรื่อยๆทุกคน ทุกคนต้องลอง ลองเชิงมันดูก่อนเว้ย ลองดูแล้วเราก็ต้องปรับปิดนู่นนี่นั่นนะคะทุกคนตามถนัด เราบอกสูตรกันบ่ได้ดิ มันเล่นบ่คือกันดิแต่ละคนน่ะ ใครมีเทคนิคอะไรอยากให้แอดลองให้ดูก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ วันนี้แอดก็จะหนีจากแล้วนะ เออติดตามด้วยเด้ออย่าลืมอย่าลืม ออนวอนขอร้องทุกคนเลยนะคะ กดติดตามให้แอดด้วยเนอะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ